พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งกันนะคะ เลขประมูลงวด 2 พฤษภาคม 64 เลขประมูลโตเดียวโคโล 8 ว่าซั่นว่า ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมาบ่ เลขประมูลของ ลองเบิ่งนะคะ แล้วก็มีชุดฟันธงมาให้นำ 801 840 849 เลขสองตัวก็ 18 08 58 98 ลองติดตามเบิ่งนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งว่าสิมาบ่ อันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่ง แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคหวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งว่าสิมาบ่ แต่แอดก็มักอยู่เด้ 8 นี่ มัก 8998 มักหลาย 8998 งวดนี้ 8998 8008 ผู้ใดมักก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มักอยู่แล้ว 8 แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่ง แอดหนุ่มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ 0 มาตัวเดียว เพิ่นให้ 0 มาตัวเดียว เอาหยังใส่ล่ะหึ แต่ว่าแอดมัก 80 มักคือกันบ่ แอดมัก 80 เด้ บนนี่มัก 80 ล่างนี่ 98 แต่ว่าล่างนี่ เพิ่นให้ 9 ตัวเดียวเด้ค่ะ เพิ่นให้มา 9 ตัวเดียว สิเอาหยังใส่ แต่ว่าล่างนี่มัก 98 89 บนนี่ก็มัก 0 ลองเอาไปพิจารณาเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง ศูนย์มาตัวเดียว รูดศูนย์ก็ได้ แต่ว่าท่านผู้ชมมีตัวใดในใจที่สิเอามาใส่ศูนย์ก็ได้นะคะ บนเพิ่นให้มาศูนย์ตัวเดียวโคโล แล้วก็สิมีอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง เพิ่นว่าจับแต้มล่างเดินดีว่าซั่นว่า มี 08 38 78 88 งวดแล้วเพิ่นก็ให้เด่นมาหก โอ้ มาห้า มาหก เพิ่นก็เข้า 56 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นงวดไอ้หว่างหั้น งวดที่แล้วนะ เพิ่นให้มาหกตัวเดียว ก็เข้าเนาะค่ะเนาะ 56 แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแปดตัวเดียว ลองเอาไปใส่เลขในใจเบิ่งนะคะเนาะ ว่ามีเลขตัวใดอยู่ในใจ แล้วก็เอาแปดไปใส่ แต่ว่าแอดน่ะมัก 89 98 น่ะแหล้ว ลองเอาไปพิจารณา ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคลองเบิ่ง ให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะเนาะ รับทรัพย์กันไป ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปนี้แล้ว ขอให้ถืกเลขถืกเบอร์ทุกคน ถืกลอตเตอรี่ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สิได้มีเงินใช้กัน มีเงินไปทำบุญ ไปกินไปทานกัน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องเจ๊ญา พารวย เฮาสิรวยไปนำกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ